ผมกิติคุณรักนะครับ วันนี้มีโอกาสได้มาเยี่ยมชม joinmart สาขา lopburee นะครับ เดี๋ยวพอดีวันนี้เรามีทีมงานจาก lopburee นะครับ เดี๋ยวเราจะพาเดินเข้าไปชมในห้าง joinmart นะครับ นี่ครับคือห้าง joinmart ของเรานะครับ บรรยากาศก็จะเหมือนช็อปของร้านเซเว่นหรือว่า โลตัสเอ็กเพรสนะครับ สินค้าก็จะมีเหมือนกันเลยนะครับอ่าอย่างนี้คือเลโซน่า มีแอค แต่ว่าแล้วก็มีพวกสินค้า ทั่วไปที่เรารู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับ ตามท้องตลาดเลย แต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่าการที่เราเป็นสมาชิก joinmart แล้วเนี่ย มันจะมีสองราคาก็คือราคาขายปลีกและราคาสมาชิก แล้วนอกจากนั้น เรายังมีคะแนนสะสมแบบไม่จำกัดระยะเวลานะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็น ข้อดีของห้าง joinmart ของเราจะเป็นในเชิงคล้ายๆกับสหกรณ์ นะครับ ซึ่งตรงนี้เราสามารถสะสมได้เรื่อยๆไม่จำกัดระยะเวลา แล้วเรายังมีถ้าซื้อสินค้าครบ สามพันแปดร้อยยี่สิบห้า พี วี เนี่ยเราจะมีตำแหน่ง ให้ เป็นโกหรือเรียกว่าหนึ่งโกหรือหนึ่งหุ้นเนี่ยนะครับซึ่งพอเรามีตำแหน่งมีคุณสมบัติตรงนี้ครบแล้วเราสามารถ ที่จะสร้างรายได้ วันละพันถึงวันละหมื่นห้าได้ ซึ่งตรงนี้ถ้าท่านใดสนใจก็สามารถเข้ามาศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ครับเมื่อกี้เราชม joinmart นะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวต่อไปเราจะมาในส่วนของออฟฟิศนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะให้ดูบรรยากาศในสาขา lopburee นะครับ นี่ครับในส่วนนี้ในในส่วนออฟฟิศของที่สาขา lopburee หรือว่าทุกสาขาทั่วประเทศนะครับเขาจะมีเจ้าหน้าที่อยู่ ซึ่งเราสามารถมาซื้อสินค้าได้ จะซื้อสินค้าชนิดไหนก็เราสามารถมาดูรายละเอียดข้อมูลในในบริษัทในสาขาทุกสาขาได้เลยนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีพนักงานคอยต้อนรับให้ตลอดนะครับ พนักงานทุกสาขาของเราน่ารักทุกสาขานะครับจะต้อนรับอย่างดี แล้วก็จะมีสินค้าโชว์เป็นเป็นเชลฟ์เป็นช็อปทุกที่นะครับ สินค้าพวกนี้เวลาเราสั่งซื้อเนี่ยเราก็สามารถดูออนไลน์ได้เลยนะครับ สินค้าหลักๆก็จะมีตัวยงเหิงแล้วก็สุขภาพ การเกษตรแล้วก็จะมีสินค้าครบทุกอย่างประมาณหมื่นรายการได้นะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันพรเพ็ญผาพิมพ์ เป็นสมาชิกของสาขาลพบุรีค่ะ วันนี้ดิฉันจะพามาเยี่ยมชม joinmart ของสาขาลพบุรีนะคะ ภายในมีสินค้าประเภทของขบเคี้ยวเล่น ในราคา สมาชิก แล้วก็ ราคาขายปกตินะคะ แล้วมีสินค้า แบบทั่วไป เหมือนเซเว่น เหมือนกันค่ะจะมีสองราคาราคาปกติกับราคาสมาชิกนะคะ แล้วก็มีประเภทเครื่องดื่มเหมือนกันค่ะ ประเภทน้ำอัดลม นม แล้วก็ สินค้าทั่วๆไปค่ะ ถ้าหาก อ่า ก็มี ผงซักฟอกของของจอยวอชค่ะ ในราคาแบบประหยัดนะคะ ถ้าเกิดท่านใดสนใจ ติดต่อได้ที่ดิฉันที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หก หนึ่ง หก นะคะ ขอบคุณค่ะ
เริ่มยัง สวัสดีครับผมจันต้องเกิดเป็นสมาชิก joinmart สาขาลพบุรีครับวันนี้เราพา ทีมงานมาเยี่ยมชม joinmart สาขาลพบุรีตามมาเลยครับ นี่ครับบรรยากาศทั่วไปก็เหมือน ร้านเซเว่นหรือร้านสะดวกซื้อทั่วไปครับ สินค้า อุปโภคบริโภคสินค้าของใช้ประจำวัน มีทุกอย่างนะครับเหมือน ตามท้องตลาดทั่วไป ยาปรับผ้านุ่ม เครื่องดื่มก็ตามท้องตลาดนะครับ มีนมเปรี้ยวพวกน้ำอัดลม มีทุกอย่างครับ มีสองราคาครับ ราคาสมาชิกกับราคาขายปลีก ถ้าเกิดใครสนใจก็ที่อยู่ใกล้ๆแถว lopburee ก็ใครสนใจก็โทรมาได้ครับ ตามเบอร์โทรศัพท์ข้างล่างนี้ครับ ครับ
เริ่ม
สวัสดีครับ ผมนรินทร์จินดาศรีเป็นนักศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยครับ ก็วันนี้เราจะพามาชม joinmart ที่ lopburee ครับ
พี่ เดี๋ยวก่อนก็ได้เอารถไปไหนอะ แขวนไว้ให้รถก่อน แขวนไว้ให้รถเนี่ยเดี๋ยวไม่รู้ว่าตรงไหน
ครับสินค้าใน joinmart เราก็มีตามท้องตลาดทั่วไปนะครับ
แย่ใช่ไหม ตีสี่
ก็มีขนมที่กินเล่นๆอย่างเงี้ยครับ
ไปด้วยปะเนี่ย ไม่ไป ไปอะ เที่ยวไปเถอะ
ส่วนเครื่องดื่มเราก็มีตามท้องตลาดเหมือนกันครับ แล้วก็นี่ก็จะมีราคาขายสำหรับคนทั่วไปแล้วก็ราคาสมาชิกด้วยนะครับ นะครับจอยมา นมครับน้ำยาปรับผ้านุ่ม ถ้าเป็นสมาชิกก็จะได้ส่วนลด
สวัสดีครับ ผมนายพนุวัฒน์ผาปิม เรียนอยู่วิทยาลัยสารพัดช่าง lopburee วันนี้กับผมได้มาศูนย์ joinmart lopburee และผมจะมาที่ จะพาไปดู joinmart ครับก็ joinmart ของเราก็จะมีไอติมอย่างทั่วๆไปนะครับ เป็นไอติมที่ราคาย่อมเยาราคาถูก แล้วก็มีราคาขาย แล้วก็ราคาสมาชิกที่ถูกครับ ส่วนทางนี้ก็เป็นขนมขบเคี้ยวเป็นพวกเล ก็ตามท้องตลาดก็มีขายทั่วไปครับ ส่วนทางเรา joinmart ก็มีครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นพวกยาย้อมผม ที่ ใช้กันได้ แล้วก็ราคาก็ พอๆกันครับ ไม่แพงหรือว่า ถูกมากเกินไป อันนี้ก็จะเป็นพวกเครื่องดื่ม ที่ นี่ก็เป็นพวกน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ แล้วก็น้ำยาล้างจาน